ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราเข้า Facebook ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกดที่ขีด 3 ขีดที่อยู่ด้านบนขวามือของเรานะครับ กดตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงนะครับ ไปหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดคลิกตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้หาคำว่าการตั้งค่านะครับ นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปหาหมวดการรักษาความปลอดภัยนะครับ คือเข้าการรักษาความปลอดภัยและก็การเข้าสู่ระบบนะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่การเข้าสู่ระบบนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านมันจะมีรูปกุญแจอยู่นะครับ คลิกตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ข้างบนนี้ใส่รหัสปัจจุบันของเรานะครับ ตรงกลางนี้ใส่รหัสใหม่ของเรานะครับ แล้วก็รหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่รหัสปัจจุบันของเรานะครับ แล้วก็รหัสใหม่ แล้วก็ตั้งรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดคำว่าอัปเดตรหัสผ่านนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็อันนี้เมื่อเข้าหน้าต่างนี้เสร็จแล้วนะครับเราคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าดำเนินการนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จสิ้นวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ของเรานะครับ ก็จบการนำเสนอวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านของ Facebook เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ